นี่ฮาวค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เปน่า Channel นะคะ วันนี้น้องเนี่ยจะพาทุกคนมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Dargon Legend ค่ะ หรือว่าตำนานมังกรนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มีตัวสัญลักษณ์ต่างๆมากมายเลยเนาะแต่ละสัญลักษณ์นะคะ เขาก็จะบอกจำนวนนะคะ แล้วก็จะไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะคะ เกมนี้จะมีเป็นการซื้อรอบหมุนอัตโนมัติค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้องจะไปที่5บาท40 สตางค์นะคะ สัก30 รอบแล้วกันค่ะทุกคน เปิดโหมดปกตินะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ยาวๆนะคะมาแล้วค่ะ 12 บาทนะคะสำหรับรอบแรกของเรานะคะ รอบที่2ยังไม่มีอะไรค่ะทุกคน รอบที่3ก็ยังเงียบอยู่นะคะ รอบที่4น้องใบบัวมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ 21 บาทค่ะ รับทรัพย์เลยจ้า โชคลาภกำลังรออยู่นะ อีก 24 รอบค่ะ น้องปลามาค่ะทุกคนนะคะ ปลาคู่ปลาเงินปลาทองนะคะ การหมุนฟรีนะคะก็จะได้นะคะ ประมาณ2รอบค่ะ ก็คือหมุนรอบแรกกับรอบสุดท้ายนะคะมาอีกแล้วค่ะ อีก1คู่นะคะ ได้2รอบหมุนฟรีค่ะทุกคน อีก1รอบหมุนนะคะเงินรางวัลมาแล้ว 24 บาทจ้า หมุนฟรีรอบนี้นะคะ กลับสู่การหมุนอัตโนมัติของเราอีก 22 รอบค่ะทุกคน เราจะได้เกมโบนัสหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันเลยค่ะ อีก 20 รอบของเรานะคะ ไปค่ะ ต่อเรื่อยๆเลยค่ะ มาแล้วค่ะ Y 1ตัวแล้วก็ตัว K นะคะ ไปค่ะทุกคน อีก 17 รอบของเราค่ะ ก็หมุนเร็วอยู่นะ ไม่ได้เปิดเทอร์โบนะคะ อีก 15 รอบค่ะ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ยังเงียบๆอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเอาแล้วค่ะ เกมโบนัสค่ะ ดอกนี้ว่าไงคะ โอ้ยไม่มีอะไรค่ะ น่าเสียดายนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ สู้ไปนะคะ ก็ดูมังกรเลยค่ะ ว่าเขาจะให้โชคเราหรือเปล่าเนาะ อีก 10 รอบค่ะทุกคน ยังไงคะ ช่องสุดท้ายค่ะทุกคนเกมโบนัสมาจริงๆด้วยค่ะ โอ้โห เวลานี้ที่รอคอยนะคะ ปังมากทุกคน โชคลาภมาแล้วค่ะ โอ้ย สุดยอดค่ะทุกคน ดูรางวัลซะก่อนนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มการหมุนฟรีนะคะ 5 รอบค่ะ ก็กดแช่ไปที่การหมุนเลยนะทุกคน ได้ยังไงคะ กี่บาทคะทุกคน กี่บาทคะ หยุดอยู่ที่กี่บาทคะ กี่บาทคะ ได้น้องปลาทองนะคะ ก็นะคะ เป็นการอีก ถ้าปลาเงินอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะถือว่าได้รอบหมุนฟรีอีกค่ะ ตกที่ 48 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ เงินรางวัลของเรา สปิริตที่เท่านี้นะคะ จะตกให้เราไหม 90 บาทนะคะ ไปค่ะ วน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  หยุดนะคะ ที่ปลาเงินค่ะทุกคน ไปรวมกับตรงกลางนะคะ รางวัลทั้งหมดเพิ่มระดับขึ้นค่ะ โอ้โห คือรางวัลเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะ แล้วได้รอบหมุนฟรีด้วยทุกคนนึกว่าได้รอบหมุนฟรีเพิ่มอย่างเดียวแต่ไม่ใช่นะคะ รางวัลทุกตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ไปค่ะ ยังไงคะ ตกยังไงคะ ยังไงคะ โอ้โห 72 บาทมาแล้วค่ะ รวมเป็น 120 ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เข้มข้นมากเลยจ้า หนูจะไปหยุดที่ตรงไหนคะลูก 90 บาทค่ะ ตอนนี้เงินรางวัล 210 บาทแล้วค่ะทุกคน การเบ็ดของเราใน 5 บาท 40 สตางค์นะคะ รอบนี้ค่ะ โอ้โห มาค่ะ ปลาเงินนะคะ ทุกคน โอ้โห เปิดช่องแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ จะตกที่ปลาไหมนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ได้ 72 บาทค่ะทุกคน ไม่ตกที่ปลานะคะ ก็ได้รอบหมุนฟรีแค่นี้นะคะ เงินรางวัลรวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ โอ้โห 282 บาทค่ะ สวยค่ะพี่สวย ก็รับทรัพย์เข้ากระเป๋าของเราเลยค่ะ สำหรับเงินรางวัลรวมนะคะ ในเกมโบนัส เราก็กลับมาที่การหมุนออโต้ของเราเหมือนเดิมนะคะ อีก 7 รอบของเราจะเป็นยังไงคะ โชคลาภจะมาให้เราอีกไหมนะคะ อ๋อ วันนี้ก็จะบอกเลยนะ น้องทุนน้อยจริงๆนะคะ ก็ไม่สามารถเบ็ดเยอะได้ให้พี่ๆดูเนาะ ก็โอเคค่ะ อีก 3 รอบค่ะทุกคน มาแล้วค่ะ ปลาเงินนะคะ 9 บาทค่ะ อีก 1 รอบค่ะทุกคน และรอบสุดท้ายของเรานะคะ จะมีอะไรไหมเอ่ย ก็ไม่มีอะไรนะคะ ต่อไปเดี๋ยวน้องจะมาเบ็ดที่ 2 บาทนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวจำนวนกี่รอบดีนะคะ เป็น 30 รอบค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เปิดหมุนเทอร์โบให้เกมรวดเร็วนะคะ ตัว J มาแล้วค่ะทุกคน เกมโบนัสนะคะ จะได้อีกหรือเปล่านะคะ จะแตกจะได้โชคได้ลาภอีกหรือเปล่านะคะ ก็ยังรอลุ้นกับตำนานมังกรนะ ตัว A มาแล้วค่ะ ปลาทองมาแล้วนะคะ ตอนนี้อีก 21 รอบค่ะ อีก 10 อีก 20 รอบของเรานะคะ ตัว Y มาและปลาทองมาค่ะ 12 บาทค่ะทุกคน น้องอยากได้ฟีเจอร์โบนัส ฟีเจอร์โบนัสนะคะ มาแล้วค่ะ รอบหมุนฟรีนะคะ ปลาเงินและปลาทองนะคะ ไปค่ะ รอบแรก รอบสุดท้ายนะคะ หมุนฟรี 2 รอบไม่มีอะไรค่ะ ก็กลับมาที่หน้าหมุนอัตโนมัติของเราเลยนะคะ 15 รอบตอนนี้นะคะ โอ้โห ใจจดใจจ่ออยู่เนาะ ปลาก็แหวกว่ายกันไปนะคะ ตอนนี้ อีก 12 รอบหมุนค่ะ วายมาตัว A มานะคะ 2 บาท 40 สตางค์ค่ะ อีก 10 รอบหมุนของเรา ดอกนี้ตัว Q มาตัว Y มา2ตัวนะคะ อีก7รอบหมุนเท่านั้นค่ะทุกคน มาแล้วค่ะ ได้รอบหมุนฟรี2รอบนะคะ ปลาเงินและปลาทองค่ะ ได้อะไรไหมทุกคน หมุนฟรีแต่ไม่ตกไม่แตกก็เท่านั้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เงินรางวัล9บาทค่ะ ยังได้นะคะ การหมุนฟรีรอบสุดท้ายเมื่อกี้นะคะ อีก5รอบของเราค่ะ มังกรตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็น้องใบบัวนะคะ อีก2รอบค่ะ อีก1รอบค่ะ และโค้งสุดท้ายของเราจะเป็นยังไงคะทุกคน อ้าว ไปค่ะ มาแล้วค่ะ Y กับใบบัวนะคะ 6บาทค่ะ เป็นการอัพเงินเพิ่มนะคะ จากเงินทุนเดิมน้อยๆของเปน่านะคะ ก็ต้องขอบคุณเทพเจ้ามังกรจริงๆเลยค่ะ ที่ให้โชคให้ลาภน้อง วันนี้น้องต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อยากให้น้องเล่นเกมไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ